ครับสวัสดีครับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวสิมาเปิดราคาควายครับผม ครับบ่เว้าหลายครับ ไปเบิ่งรายละเอียดในตัวควายกันเลยครับ ควายแม่สาวตัวนี้เป็นเสื้อสายมากใด เป็นลูกสิงโตครับผม ลูกเจ้าสิงโตภูเวียง โค้มโตเด้อครับเด้อบ่แม่นทับหลอด แม่สายเพชรอุดร นะเบิ่งด้านหน้าครับผม ด้านหน้าเบิ่งรายละเอียดในตัวควาย อัตลักษณ์ชัดเจนครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำมีครับ หน้าได้พอเลย อัตลักษณ์ชัดเจนข้อสองอ่อง เออพวกเผาใหญ่ขาตะเขียบดีครับผมเล็บสวย ข้อตันครับผม ควายตัวนี้เป็นควายหนังหนาเด้อครับเด้อควายหนังหนาเลี้ยงง่าย ควายอ้วนควายพี่ ควายหนังหนาควายอ้วนควายพี่หนังหนาซาใหญ่เหมาะสำหรับเอาไปเป็นแม่บอกได้ครับควายแม่นี่ ควายตัวนี้อายุ11เดือนครับผมบ่ทันได้ฮอดปี11เดือน ความสูงอยู่ที่127ถึง128ครับผม เบื้องด้าน ท้ายครับผมท้าย เบื้องหน้าตัดตันจูรูเลยครับท้าย กกหางใหญ่ปลายหางลึกครับผม แผ่นหลัง ครับแผ่นหลัง กล้วยอ้วน แผ่นหลังปีเล็บเสบ ด้านข้างครับผม กล้วยตัวนี้ ล่ำดีครับผม ล่ำดียาว ข้อตัน ขวนดีครับผม กล้วยหนังหนาเหมาะสำหรับเอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับ แม่เป็นสายเพชรอุดรพ่อเป็นเจ้าสิงโตภูเวียง นี่ครับ เอาถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาเบอร์นี้ได้ครับ 0626933350ครับผมเบอร์วิทย์ภูเขียวนะครับเด้อ กกหางใหญ่ปลายหางลึกเด้อครับเด้อควายแม่นี่ สูง127ถึง128วิทย์ภูเขียวเปิดไว้ในราคา 85,000 บาทครับผม 85,000 บาท ตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนเบิดทุกอย่างเลยควายแม่นี่ พร้อมเป็นควายเจ้าเนื้อควายยาว ควายสันหลังป่าบู สันหลังปะบูสันหลังตรงครับผม ขวนดี ท้ายสวย กกหางใหญ่ปลายหางลึกครับผม ควายบ่มีตำหนินะครับเด้อควายบ่มีตำหนิ ควายหนังหนาควายอ้วน เลี้ยงง่าย อ่ะสำหรับ แม่สาวน้อยตัวนี้ก็ผ่านเนาะครับเนาะ ยังมีอีกตัวหนึ่งครับผม เอาผูกไว้ ยังมีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมแก้ก่อน เดี๋ยวผมลายศ นะเดี๋ยว อยู่ย่างธรรมดานี่แหละผมเป็นเบื้องหน้าเขาธรรมดาเนี่ยแหละ ควายตัวนี้เป็นเสื้อสายของเบิ้มพันล้านครับผมเป็นลูกชายของเบิ้มพันล้าน อัตลักษณ์ชัดเจนครับ เป็นควายผูด้วยครับเด้อควายผู1 ปี 10 วัน อายุ1 ปี 10 วัน ควายงามครับผม ควายงาม มีใบมีหลอดครับผม รูปเบิ้มพันล้าน นี่ครับ มีใบมีหลอด หลอดก็มีครับ มือผสม มือคลอดครับผม มือผสมมือคลอด1 ปี 10 มือครับควาย ตัวนี้ ชื่อเจ้าหยกพันล้าน เจ้าหยกพันล้านของเป็นลูกของ พ่อเบิ้มพันล้าน ความสูงอยู่ที่138ครับผม อายุ1 ปี ควายอายุ1 ปีสูง138บ่แม่นธรรมดาครับ ถ้าเต็มควายนี่บ่ต่ำกว่า100ปีนเขา170พุ่นละครับควายตัวนี้ เป็นควายใหญ่ควายหนาครับควายหนังหนาซาใหญ่ ลูกชายของเบิ้มพันล้าน อัตลักษณ์ชัดเจน ด้านท้ายครับ กกหางใหญ่ครับผม กกหางใหญ่ปลายหางลึก ไข่เสมอครับผม ไข่เสมอ แผ่นหลังครับผม แผ่นหลังสวย พิเศษคือความยาวนะครับควายตัวนี้ ทั้งหนา หนาลึก ยาว หน้าเขาเปิด ความยาวครับผม พิเศษความยาวเหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตด้วยครับควายตัวนี้ หน้าสวย ข้อตันครับผม ข้อตันแผ่นหลังตรง เดี๋ยวเบิ้ง เฉิดเบิ้งหน้าด้วย ข้อสองอ่องครับผม ข้อสองอ่องเออพวกเผาใหญ่ขาตะเขียบดี เล็บสวยครับผม ยืนหลังดีๆด้วยพวกละ ถอยหลังดีๆ ถอยหลังถอยหลังถอย ยืนดีๆ มีตาแต้มแก้มจ้ำครับผม หน้าเขาเปิด เอาปล่อยธรรมชาติแล้วบัดนี้ สำหรับเพื่อตัวนี้ถ้าผู้ใดสนใจก็ สามารถโทรสอบถามได้เลยครับเด้อผมบ่แกล้งราคาดอก ถ้าผู้ใดมักแท้ๆยังโทรมา ถ้าบ่มักก็ผ่าน บ่ว่ากัน อายุ1 ปี ความสูงอยู่ที่137ถึง138กล้วยใหญ่ครับผมกล้วยหนากล้วยใหญ่ พิเศษคือความยาวครับผม เจ้าหยกพันล้าน ลูกของพ่อเบิ้มพันล้าน กล้วยน้อย ปีหนึ่งสูงขนาดนี้ ถือว่ามาดีเติบครับกล้วย ชัดเจนทุกอย่างเลย บ่มีตำหนิครับผม เหมาะสำหรับเป็นพ่อบอก คุ้มฝูงด้วยครับ พ่อพันธุ์ในอนาคตเลยกล้วยตัวนี้ ถ่ายดีถ่ายสวย ถ่ายเต็มได้พอเลย เอา ปล่อยยัง สำหรับคลิปนี้จะเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ